6 เทคนิคอึให้ดี ไม่มีตกค้าง 6 เทคนิคอึให้ดีไม่มีตกค้าง หมดปัญหาท้องอืดปวดหลังปวดขา เทคนิคอึให้ดีไม่มีตกค้างมีดังนี้ 1. อย่าอั้นอึตอนเช้า เพราะถ้าเลยเช้าไปแล้ว ร่างกายจะส่งสัญญาณให้ปวดอึอีก อาจจะนานจนผิดเวลาปกติ 2. อึให้ตรงกับเวลาเดิม เหมือนเป็นการช่วยโปรแกรมลำไส้ ให้คอยบีบไล่อึออกมาสม่ำเสมอก็จะไม่ค้าง 3. รอจังหวะขณะอึ ถ้าขณะนั่งห้องน้ำถ่ายหนักอยู่ ถ้าไม่ปวดอย่าเบ่ง ให้ลองจับสังเกตว่ามันจะปวดเป็นช่วงๆ แล้วก็จะคลายไป แล้วประเดี๋ยวก็ปวดบีบขึ้นมาอีก นั่นเป็นเพราะลำไส้คนบีบตัวเป็นลูกคลื่นเหมือนงูเลื้อย ถ้ามันเลื้อยมาถึงตรงอึพอดี มันจึงปวดขึ้นมา ถ้าเบ่งตอนไม่ปวดจะเหมือนเป็นการแกล้งลำไส้ ทำให้เกิดแรงดันขึ้นมา โดยใช่เป็นเหตุเกิดป่นพองขึ้นมาได้ ริดสีดวงทวารก็จะเป็นของแถมตามมาอีกด้วย 4. นวดลำไส้ ถ้าในเด็กให้นวดรอบสะดือ ในผู้ใหญ่ให้นวดตรงท้อง ด้านล่างซ้ายเลยสะดือไป นวดเบาๆไปมา แล้วทิ้งไว้สักพักจะรู้สึกปวดถ่ายขึ้นมา 5. เอามือกดท้องด้านล่างซ้ายขณะถ่าย หรือจะลุกขึ้นนั่งยองเอาหน้าขาเป็นตัวกดไล่อึออกมา เพราะที่จริงแล้วการอึที่ดีตามธรรมชาติของคนคือ นั่งยอง เพราะจะได้มีแรงกดจากหน้าขาด้วย การที่ฝรั่งเอาส้วมแบบนั่งมาให้เราใช้ เป็นท่านั่งอึผิดธรรมชาติมนุษย์ จะไม่มีแรงบีบเบ่งอึมาก ในท่านั่งห้อยขา ทำให้คนเอเชียกลายเป็นทั้งริดสีดวงและท้องผูกมากเหมือนฝรั่งด้วย 6. ลุกขึ้นเดินไปมาจะทำให้ลำไส้บีบตัวดีสักพักลำไส้จะบีบรัดเอา อึท้ายขบวนที่เหลือออกมาแล้ว เราจะรู้สึกปวดเบ่งอีกที ไม่ว่าใครก็ตามถ้าความถี่ในการอึน้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ถือว่าท้องผูก นอกจากออกกำลังกายแล้วอาจใช้อาหารล้างลำไส้ช่วยได้คือ 1. น้ำมะขามเปียก 2. ลูกพรุนแห้งรับประทานทั้งผล เพราะจะได้กากด้วย ไม่ต้องแยกน้ำกินแต่น้ำ ยกเว้นถ้าเป็นเด็ก 3. แอปเปิลเขียวกินทั้งผลหรือปั่นทั้งกากก็ได้ 4. ถั่วดำจัดเป็นอาหารล้างพิษได้ด้วย 5. สับปะรดและมะละกอที่มีน้ำย่อย ช่วยกัดกากคราบโปรตีนเก่าๆที่ถูกย่อยไม่หมด และจะมีสภาพติดเป็นอุจจาระยางเหนียวสีดำคล้ายกับจาระบี 6. ให้เลี่ยงการดื่มน้ำเย็นในตอนเช้า โดยให้ดื่มน้ำปกติหรือน้ำอุ่น ตอนเช้าขณะตื่นมาท้องว่าง จะช่วยให้ลำไส้บีบรัดตัวได้ ชวนให้ปวดอึขึ้นมาได้ดีทีเดียว ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ